ข่าวด่วนครับทุกคน ครูหมอนอิงหมายถึงใคร คนที่ดังเพราะดูดคลิปอุ๋งอิ๋ง มีตัวตนเพราะอุ๋งอิ๋ง มีสิทธิ์อะไรมากระแนะกระแหนน้องงงนะครับ คนที่ดังเพราะดูดคลิปอุ๋งอิ๋ง มีตัวตนเพราะอุ๋งอิ๋ง มีสิทธิ์อะไรมากระแนะกระแหนน้องนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านครูหมอนอิงเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์แคปชั่นนี้ บน Facebook หมอนอิง ผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับแฟนคลับ FC เนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์กันถล่มทลายเลยนะครับอ่ะพ่อฮักอุ๋งอิ๋งก็ไปคอมเมนต์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์บอกว่า คนนี้ไม่ถูกชะตาตั้งแต่วันแรกนะครับอ่ะแล้วก็ล่าสุดครับทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้นะครับคนเนี่ยก็มากดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆครับทุกคนกับประเด็นดังกล่าวนะครับ ครูหมอนอิงหมายถึงใครทุกคนทราบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ตอนนี้หลายคนก็คือโยงไปแบบโอ้โหไปไกลมากๆ แล้วก็ตอนนี้นะครับอุ้มอิมได้มีการไปอ่านคอมเมนต์บางคนก็บอกว่าไม่เลิศเลยนี่บางคนก็บอกว่าไผ่นอบาดนี่นะครับอ่ะบางคนก็บอกว่าโอ้โห แซะน้องไม่เลิกต้องจัดการสักทีนี่นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นข้อความจากชาวเน็ตนะครับที่ไปคอมเมนต์ที่ Facebook ของคุณครูหมอนอิงนะครับเรียกได้ว่าครูหมอนอิงครับทุกคนเป็นคนแรกเสมอที่ออกมาปกป้อง ครอบครัวของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะครับครูหมอนอิงจะเป็นคนแรกๆเสมอครับที่ออกมาพูดออกมาแสดงความคิดเห็นออกมาปกป้องครอบครัวของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับและครั้งนี้นะครับทุกคนอุ้มอิ่มมองว่า คุณครูหมอนอิงโพสต์เนี่ยน่าจะเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับเพราะครูหมอนอิงบอกว่าดังเพราะดูดคลิปอุ๋งอิง มีตัวตนเพราะอุ๋งอิง มีสิทธิ์อะไรมากระแนะกระแหนน้องงง นะครับแปลว่าคนที่ครูหมอนอิงต้องการจะสื่ออุ้มอิ่มข่าวกระแสคิดว่าต้องเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับเนาะอุ้มอิ่มก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับบอกว่าอุ้มอิ่มตกข่าวใครสรุปเป็นใครนะครับก็บางคนก็บอกว่าอุ้มอิ่มจะตกข่าวไม่ได้นะใช่ไหมคะทุกคนตอนนี้อ่ะ ตอนนี้ก็มีทางด้านทั้งพี่ทั้งแม่หน่อยเนาะมากดไลค์ให้ด้วยกดรักให้ด้วยเลยนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายคนนะครับที่ไปแสดงความคิดเห็นเนาะคนในองค์กรเนาะทุกคน อ่ะ ก็ไปอ่านเอาแล้วกันครับส่วนอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองนะครับขออนุญาตไม่ฟันธงแล้วก็ขออนุญาตไม่พูดถึงบุคคลที่3บุคคลใดๆก็แล้วแต่เนาะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับทุกคนอุ้มอิ่มไม่ทราบจริงๆว่าครูหมอนอิงเนี่ยหมายถึงใครแต่ว่าถ้าทุกคนได้ติดตามชีวิตครูหมอนอิงได้ติดตาม อุ๋งอิงเนี่ยก็น่าจะทราบดีว่ามีไม่กี่คนเนาะในชีวิตของน้องแล้วก็น้องก็อยู่แต่กับคนในองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นอุ้มอิ่มมองว่าน่าจะเป็นยูทูบเบอร์ในองค์กรหรือเปล่าบางคนบอกว่าอุ้มอิ่มหรือเปล่าไม่ใช่นะอุ้มอิ่มก็ไปเจอครูหมอนอิงล่าสุดครูหมอนอิงก็ยังน่ารักกับอุ้มอิ่มเสมอแล้วก็แม่หน่อยก็น่ารักกับอุ้มอิ่มเสมอแล้วอุ้มอิ่มก็ไม่เคยว่าร้ายให้กับอุ๋งอิงนะเรารักน้องเนาะเราสนับสนุนน้องเต็มที่ก็แปลว่าน่าจะมียูทูบเบอร์บางช่องแหละครับทุกคนที่ ไปพูดถึงน้องนะครับในทางที่อาจจะไม่ได้สู้ดีนัก หรือว่ามีคน เขาเรียกว่าอะไรไปจับผิดหรือเปล่าในการพูดถึงน้องอะไรต่างๆใดๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้มิมก็มองว่าไม่ควรเนาะถ้าเป็นคนที่เกิดจากน้องหรือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรมีตัวตนจากน้องอย่างอุ้มอิ้มเองอุ้มอิ้มมีตัวตนจากอุ๋งอิ๋งพูดเลยยอมรับตรงนี้เลยว่ามีตัวตนจากอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจเราไม่เคยลืมตรงนี้เลยแล้วก็น้องทำให้อุ้มเลเวลเพิ่มขึ้นเยอะมากๆทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเราอยู่คู่น้องตรงนี้ต้องบอกแบบนี้เลยนะสำหรับ อุ้มอิ้มอุ๋งอิ๋งเนาะส่วนคนอื่นไม่ทราบแล้วก็ขออนุญาตไม่พูดถึงก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับประเด็นนี้นะครับแล้วก็คนเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้คิดว่าชาวเน็ต นะครับ บางคนก็บอกว่าไปดูคลิปมาแล้วพูดแซะน้องทั้งนั้นทั้งที่รู้ว่าผู้ติดตามจากตัวน้อง มันหาประโยชน์ใส่ตัวเองมากกว่านะครับแม่นยังอีกเนาะนะครับบางคนก็ไม่ทราบเนาะทุกคนสำหรับประเด็นนี้ นะแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องแบบว่าบุคคล ใกล้ชิดแหละนะทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นบุคคลใกล้ชิดนะครับที่ ครูหมอนอิงหมายถึงเนาะคนที่เกิดจากน้องอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ครูหมอนอิงซึ่งต้องบอกว่าอุ้มอิ่มเนาะกับครูหมอนอิงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ไปเจอกันมาแล้วแล้วก็ครูหมอนอิงน่ารัก นะครับน่ารักเสมอต้นเสมอปลายนะครับเขาทำงานหนักนะครับทุกคนแล้วก็เขาจะออกมาปกป้องแบบนี้เลยครับทุกคนปกป้องอุ๋งอิง ปกป้องครอบครัวอุ๋งอิงเนี่ยแบบนี้เป็นด่านแรกเสมอเพราะอะไรเพราะว่า ให้แม่หน่อยอุ๋งอิงพ่อเอกเนี่ยอยู่เฉยๆครูหมอนอิงจัดการเองไปเจอกระแสอะไรมาครูหมอนอิงออกมาโพสต์ออกมาแสดงความคิดเห็นเองนะครับถ้าครูหมอนอิงเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรถ้าอยากเคลียร์ใจหรือว่าเคลียร์ปัญหาให้ไปคุยกับครูหมอนอิงเนาะสำหรับยูทูบเบอร์หรือว่าคนที่ครูหมอนอิงกล่าวถึงก็น่าจะต้องเป็นยูทูบเบอร์แหละทุกคนถูกไหมเพราะว่าเอาคลิปน้องไปลงจนมีตัวตนนะครับอันนี้เราวิเคราะห์ได้เลยว่าเป็นยูทูบเบอร์แน่นอนแล้วก็มีการมาแซะน้องใช่ไหมครับแล้วก็มีการมาพูดถึงน้องนะครับอันนี้ก็คือต้องบอกว่าโอ้โหเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้เนาะหลายคนรู้หลายคนไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็ตอนนี้ก็คือหลายคนก็คือโยงไปต่างๆนานาครับทุกคนเอาเป็นว่าอุ้มอิ้มเป็นกำลังใจให้กับองค์กรแล้วกันแล้วก็อุ้มอิ้มต้องบอกแบบนี้ว่าเจอครูหมอนอิงล่าสุดครูหมอนอิงก็น่ารักแม่หน่อยน่ารักพ่อเอกน่ารักทุกคนน่ารักในองค์กรน่ารักนะครับ ทุกคนเลยอ่ะต้องบอกแบบนี้ต้อนรับอุ้มอิ้มดีเสมอต้นเสมอปลายต้องบอกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องนี้อุ้มอิ้มขออนุญาตไม่พูดพาดพิงถึงใครดีกว่าบุคคลที่3อะไรใดๆอุ้มอิ้มขออนุญาตไม่พูดถึงดีกว่าเนาะขอให้มัน เป็นไปตามวาระแล้วกันว่า คนที่พูดอันนี้คืออุ้มไม่รู้เนาะว่าใครแซะน้องก็ต้องให้ทุกคนไปตัดสินเอาแล้วกันคนที่ติดตามอุ๋งอิ๋งติดตามครูหมอนอิงติดตามแม่หน่อยก็คงทราบกันดีอะไรแบบนี้ นะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้คือครูหมอนอิงโพสต์เนี่ยคนกดไลค์แบบเกือบหมื่นแล้วนะ ลงแป๊บเดียวจริงๆครับทุกคน นะครับลงแป๊บเดียวจริงๆนะครับเนาะ นะครับตอนนี้หลายคนก็มีการส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะแล้วก็ฝากทุกคนด้วยก็แล้วกันแล้วก็เหตุการณ์วันนั้นนะครับอุ้มอิ่มมีการเคลียร์ไปแล้วนะครับสำหรับประเด็นที่อุ้มอิ่มไม่เชิดใส่แอดมินใช่ไหมอุ้มอิ่มไม่ได้เชิดนะครับอุ้มอิ่มไม่ได้เชิดใส่แอดมินนะ ประเด็นนั้นอุ้มอิ่มเคลียร์ไปแล้วแล้วก็ไม่ต้องโยงแล้วนะครับตอนนี้คือใครที่ทำคลิปข่าวอุ้มอิ่มคือแบบ โยงเยอะมากนะครับก็คือไม่อยากให้โยงเนาะแล้วก็ ให้ทุกคนตัดสินเอาเองแล้วกันเอาเป็นว่าให้ทุกคนตัดสินเอาเองแล้วกันอุ้มขออนุญาตพูดในส่วนของอุ้มตรงนี้นะครับแล้วก็รักน้องรอ support อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเสมอแล้วก็รอ support เนาะทีมงานรถตู้ทุกคนเลยนะครับอุ้มอิ่มก็ไม่ลืมเนาะพูดถึง เรื่องนี้ก็ให้ทุกคนไปตัดสินเอาแล้วกันไปดู Facebook ของคุณครูหมอนอิงก็แล้วกันนะครับเนาะก่อนจะไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับรักทุกคนครับ